สนับสนุนโดย โรงเรียนดนตรีศิลยา จันทบุรี เลอแปงสนุกหลากหลายอร่อยหลากรส สถาบันสอนการแสดงเดินแบบเซเว่นเซน โรงเรียนรัสเซียบัลเล่แห่งประเทศไทย อู่ AMG ประเสริฐชัยออโต้คาร์ เบนซ์ชลบุรี GAL Fashion Kit น้ำดื่มพาย RO ตราร่มโพแก้ว โอเคถ่ายเลย5 4 3 2ถามด้วยชื่อนี้ชื่ออะไร
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อทาโร่ครับ
ทาโร่
เอาสองตัวไปเทียบกันหน่อย สองตัวไปเทียบกันหน่อย
เว้ยเดี๋ยว
แอบแข่งเขา
ไป5 4 3 2
ตอนนี้เลยเว้ย หมารังวัดอะตอนนี้เห็น20ตัว จับได้ ก็สบาย จะได้ไม่เปลืองหลวงค่าหลวงพ่อนะ จับได้ ก็สบาย จะได้ไม่เปลืองหลวงค่าหลวงพ่อนะ จับได้ ก็สบาย จะได้ไม่เปลืองหลวงค่าหลวงพ่อนะ จับได้ ก็สบาย จะได้ไม่เปลืองหลวงค่าหลวงพ่อนะ
5 4 3 2
เฮ้ยแนน ทำไมวันนี้ไม่มีลูกค้าวะ ไปเรียกลูกค้ามาสิ
โทษทีลืมแล้วเอาใหม่
แมนไง
โทษทีลืมแล้วเอาใหม่
แมนไง
โทษทีลืมแล้วเอาใหม่
แมนไง ไอ้แมนไง เอาบอม้าไง พร้อมไหม
เดี๋ยวก่อนนะผมต่ออะไรพี่นายแป๊บนึงครับโทษทีครับ
สี่สี่จากสี่
เฮ้ยพี่ไอเด็กคนนั้นจะตามเราหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยช่างมันเถอะ
เอ้าไม่มาแล้วจ้า เออ แล้วให้คอยอยู่นั่นแหละ
ขยับกันขยับกัน
มันเลยมาร์กแล้วเนี่ย
กันนึกว่าจะรู้
ไปอยู่คนที่สองพูดเข้าเลย
โอเค
ประเด็นเดียว
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
5 4 3 2
เฮ้ยพี่ไอเด็กคนนั้นจะตามเรามาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมันสนใจไปเลยเฮ้ยอะไรวะมาแล้วดวงแข็งเลยเว้ย
นี่พวกเราจะไปไหนกันอะ
ไปไหนกันช่างลงซิ ไปอย่ามาขวาง
ไม่ได้หรอกค่ะเพราะหมาพวกนี้เป็นของวัด
หลวงพ่อให้ลุงมาช่วย
ใช่ จะได้ไม่เปลืองค่าอาหาร หมาด้วยแล้วก็ได้บุญอีกด้วย
ใช่ ว่าไง ลืมบทแล้วสิ ว่าไง ลืมบทแล้วสิ ว่าไง ลืมบทแล้วสิ
โอเค บอกแล้วน้องของพวกลุงอ่ะให้ปล่อยหมาไปให้หมดเลยนะ
ปล่อยให้โง่เหรอ ถ้ามันเก่งตัวแค่นี้ เฮ้ยไอ้โซ่ จัดการสิ
ได้เลยพี่เฮ้ย
อย่างนี้ว่าเอาไงต่อ
นั่นแหละเดี๋ยวมาต่อ
ไป5
4 3 2
สวัสดีครับซินเตอร์ ธุรกิจค้าไม้ของเรากำลังดำเนินไปด้วยดีเลยครับ
ดีมากแล้วยาบ้าล่ะครับ
ยาบ้าก็กำลังดำเนินไปด้วยดีเลยครับ เพราะว่าเรามีเครือข่ายอยู่ต่างประเทศครับ
ทั่วประเทศ
เพราะว่าเรามี
ตอนนี้เรามีสายอยู่ทั่วประเทศเลยทำงานสะดวกครับ5 4 3 2
เพราะว่าเรามีเครือข่าย ทำไมโทษอีกทีนะ
ตอนนี้เรามีสายอยู่ทั่วประเทศเลยทำงานสะดวกครับ5 4 3 2
เพราะว่าตอนนี้เรามี
ตอนนี้เรา
มีสายโอเค
ตอนนี้เรามีสายอยู่ทั่วประเทศ5 4 3 2
เพราะว่าตอนนี้เรามีสายอยู่ทั่วประเทศครับเลยทำงานสะดวกครับ
รายงานนะ4 3 2
พวกมันกำลังดมกลิ่นซิสเตอร์
ดมกลิ่นมาถึงซิสเตอร์
พวกมันกำลังดมกลิ่นมาถึงซิสเตอร์แล้วนะ
ขออีกทีครับ
ครับลืม
พวกมันกำลังดมกลิ่นมาถึงซิสเตอร์นะครับ5 4 3 2
พวกมันกำลังดมกลิ่นอะไรนะ
เสียงเข้าอีก cut ก่อน5 4 3 2
พวกมันน่ะ กำลังตามมาดมกลิ่นซิสเตอร์แล้วนะครับ
ไม่ใช่
ชำเลืองไปแล้ว
ชำเลือง
ชำเลืองแค่ลูกตาไป
4 3 2
พวกมันน่ะกำลังตามมาดมกลิ่น ซิสเตอร์แล้วนะครับ
อย่าขำดิ
พวกมันน่ะ3
พวกมันน่ะกำลังดมกลิ่น ซิสเตอร์แล้วนะครับ
เป็นอะไรอ่ะ
พวกมันกำลังดมกลิ่นตามมาถึง
ขอเงียบครับผม5 4 3 2
ไป
5 4 3 2
นี่เป็นหนังสือพระพยอมของ ขอโทษค่ะ
5 4 3 2
นี่เป็นหนังสือพระพยอมของ ขอโทษค่ะ
5 4 3 2
นี่เป็นหนังสือพระพยอมของ ขอโทษค่ะ
นี่เป็นหนังสือ
5 4 3 2
เฮ้ย ถีบนู่น
ถีบนี่ถีบมานี่
5 4 3 2
เฮ้ย ถีบนู่น
ถีบนี่ถีบมานี่
5 4 3 2
เฮ้ย ถีบนู่น
ถีบนี่ถีบมานี่ช้า
5 4 3 2
เฮ้ย
5 4 3 2ไม่ล้มเหรอ
ล้มดิกล้องตามเราอยู่
ไม่ล้มเหรอ
ล้มดิกล้องตามเราอยู่
ไม่ล้มเหรอ
ล้มดิกล้องตามเราอยู่
เฮ้ยพี่จับหนูคนเดียวเนี่ยพี่ไม่จับใคร
ล้มเลยล้มเลย
ดูคนเดียวขาพี่
ในไมค์คิง
เจมส์ลงกระสอบไหมลูก
เดินไป5
4 3 2
ปัง
ไม่ต้องตาม อันทำไมอ่ะอันนี้ไป
ไม่พี่ต้องบอกคุยสองคน
อ๋อคุยกันนี่แล้วบอกคุยกันนี่ไม่ต้องตาม อันทำไมอ่ะอันนี้ไป
ไม่พี่ต้องบอกคุยสองคน
อ๋อคุยกันนี่แล้วบอกคุยกันนี่
เอาหน้าใครเนี่ย
หน้าบิลลี่ที่โดน
ท้องก่อนนะท้องหมัดเดียวแล้วหน้าเลย
คอสหน้ามา5 4 3 2เทปไป5 4 3 2
เฮ้ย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 
โอเคครับเรียบร้อย5 4 3 2
มาลองสักตั้งนะ
ครับ อ๋อมีต่ออีกเหรอ
บิดเอาบิดมานี่
5 4 3 2
มา ลุกขึ้นมา เฮ้ย
ครับ
โอ้ my god ตายแล้ว Dead หมดเลย
อะไรนะ คุณลุงเสียแล้วเหรอคะพี่ต้น และสมบัติตั้งเยอะแยะ คุณลุงยกให้ใครคะ
ปู่ทำอะไรอยู่คะ
หนูขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ไปเร็วเดือน สตาร์ทรถเลย
ใครยิงปืนนะพี่ดังสนั่นเลยอะ
ก็ไอ้ต้นเนี่ยมันเป็นหมาบ้าไปแล้ว
แล้วพี่ไปทำอะไรล่ะ
มีประตูอัตโนมัติด้วย
ประตูผีก็ไม่ว่า
หากท่านผู้ชมมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกรรม เรื่องเหลือเชื่อ เรื่องปาฏิหาริย์ สามารถส่งอีเมลมาได้ที่แรงกรรม @hotmail.com หากเรื่องของท่านผ่านการพิจารณาจากทีมงานของเรา เรามีเงินรางวัลให้ครับ และสำหรับวันนี้ผมเอสเขมการต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ ขอบุญบารมีจงอยู่กับท่านผู้ชมตลอดไป สวัสดีครับ
การคบมิตรคบเพื่อนเนี่ย ต้องรู้จักแบ่งแยกมันมีพิษมิตรที่เป็นพิษก็มี มิตรที่เป็นภัยส่วนมิตรที่เป็นกัลยาณมิตร จะไม่ตกอยู่ในสภาพคำที่เขากล่าวไว้อย่างวันนี้ว่า เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมองเมื่อหม่นหมองมิตรไม่มามอง แม้ มองก็จะมองเราเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มี มิตรหมดมุ่งมองมาพอเราหมดเนื้อหมดตัว มันไม่มองมาทางเราอ่ะ มันก็จะไปมองหาคนใหม่ที่มีมาปล้อนบำเลอปนเปื้อมันได้สุดท้าย เมื่อมอดม้วยแม้หมูหมาไม่มามองหมายความว่า หมดญาติหมดมิตรหมดเพื่อนถ้าเรามอดม้วยแล้วเป็นคนหมดเนื้อหมดตัวไม่มีเงินไม่มีทรัพย์ไม่มีความดี เพื่อนฝูงก็ไม่อยากจะคบไม่อยากจะมาหาเรา เพราะฉะนั้นเมื่อมั่งมีก็ให้รู้ตัวว่าอย่าหลงหลง ภายละเวลาหมดเนื้อหมดตัว ก็ต้องยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตัว อย่าไปเผยอพยอง จะทำให้มิตรเขาไม่อยากมามองแล้วเราก็จะมอดม้วยอย่างชนิดแม้หมูหมายังไม่อยากจะมามองมันเมินกันหมดก็ต้องเรียกว่า คบเพื่อนคบมิตรทำตัวไม่ถูกไม่เป็นเนี่ย เขาบอกว่า ครึ่งทางของชีวิตที่ประสบความสำเร็จเพราะได้มิตรดีเจริญพร